เป็นอย่างไร คิดถึงท่านทักษิณไหมคะ ในความคิดถึงนั้น เราต้องเข้าใจว่า บัดนี้หกปีมาแล้ว ทำไมชะตากรรมประเทศไทยถึงได้เป็นอย่างนี้ ชะตากรรมที่ เกิดการรัฐประหาร ครั้งที่ผ่านมาสองห้าสี่เก้าเป็นครั้งที่ยี่สิบของการทำรัฐประหารในประเทศไทยหลังจากพศสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาแปลว่า สี่ปีแปดสิบปีทำรัฐประหารยี่สิบครั้งแปลว่าทุกสี่ปี เฉลี่ยประเทศไทยมีรัฐประหารหนึ่งครั้งนี่คือประเทศไทยค่ะ รัฐประหารครั้งที่ผ่านมาเป็นครั้งที่ยี่สิบ รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเป็นฉบับที่สิบแปด เห็นไหมคะ แฟชั่นผู้หญิง กระโปรงสั้นกระโปรงยาว มันยังนานกว่าสี่ปีเลย นี่กระโปรงสั้นไม่ทันจะยาว ยังไม่ทันเปลี่ยนแฟชั่นก็เกิดการรัฐประหารรอบใหม่แล้วนี่คือประเทศไทยค่ะ ที่ทำให้ประเทศไทยเสียโอกาส พี่น้อง เราเปิดประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า ตรงกับการเปิดประเทศของประเทศญี่ปุ่น ดูสิ ญี่ปุ่นเขาล้ำหน้าเราไปเท่าไหร่ใช่ไหมพี่น้อง ที่เราอยู่ในประเทศไทยนั่งรถขับรถเนี่ยมีแต่รถญี่ปุ่นทั้งสิ้น เทคโนโลยีเขาก้าวไกล แต่ของเรา ยังตามหาควายบุญมาอยู่เลยค่ะ แล้วเราก็ยังต้องตื่นเต้นกับปลาไหลสีทองอยู่เลยค่ะ ญี่ปุ่นไม่ต้องพูดเราเปิดประเทศพร้อมกัน หันมาดูเกาหลี ทุกวันนี้เทคโนโลยีเกาหลีนั้นอยู่ในระดับโลก เพราะว่าเราจะเห็นว่าสินค้าบางยี่ห้อ รวมทั้งแท็บเล็ต ขายดีที่สุดในโลกเลยค่ะ ทั้งทั้งที่ ประเทศเกาหลีไม่นานมานี้เขายังมีสงครามกลางเมืองแบ่งเป็นเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ ทหารไทยยังต้องไปช่วยรบ ตอนนั้นดูเหมือนว่าประเทศไทยยิ่งใหญ่ กลับมาก็ร้องเพลงอารีดัง แต่ตอนนี้ ความแตกต่างมากมาย หันมาดูสิงคโปร์ไม่ต้องพูด ที่แย่ที่สุดก็คือมาเลเซียอยู่ใกล้กับเราเดี๋ยวนี้เขาพัฒนามากกว่าเรา ทั้งสิ้นคำถามว่าสี่ห้าประเทศนี้มีรัฐประหารไหมไม่มีเลยค่ะเป็นร้อยปี หันมาดูประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามมีรัฐประหารไหม ไม่มี พม่าก็คือเป็นยุคทหารครองเมืองยุคเดียวยาว หรือว่าประเทศไทยคิดว่า เราจะแข่งกับพม่าหรือเทียบเคียงกับพม่าประเทศเดียวหรืออย่างไร เทคโนโลยีในการปลูกข้าว ประสิทธิภาพของการปลูกข้าวจำนวนถังต่อไร่ ประเทศที่ประสิทธิภาพต่ำกว่าเรามีประเทศเดียว นี่ข้อมูลเมื่อสองปีที่แล้ว ก็คือพม่า นอกนั้นลาวก็ยังมีประสิทธิภาพในการปลูกข้าวจำนวนถังต่อไร่สูงกว่าเรา เราเท่ากับกัมพูชาแล้วชนะพม่าประเทศเดียวค่ะ นี่คือเทคโนโลยีประเทศไทยเรายังต้องตามหาควายบุญมาอีกนาน เพราะฉะนั้น <coughs> รัฐประหารเนี่ยแต่ละครั้งเราบอกว่ามันควรจะเป็นครั้งสุดท้าย อาจารย์ธิดาไม่เคยเชื่อเลย ว่าเมื่อสองห้าสามสี่จะมีรัฐประหารเกิดขึ้นแต่ก็มี นั่นยังไม่มหัศจรรย์เท่ากับว่าสองห้าสี่เก้าก็มีรัฐประหาร รัฐประหารสองห้าสี่เก้าคืออะไร ถ้าเป็นในอดีตรัฐประหารในยุคที่เรามีการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็คือ <coughs> การปราบดาภิเษกก็คือการเปลี่ยนราชวงศ์ แต่ว่า รัฐประหารในประเทศไทยที่ก้าวหน้ามีสองครั้งเท่านั้น คือพศสองสี่เจ็ดห้าและพศสองสี่เจ็ดหกค่ะ นำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนาทั้งสองครั้ง ครั้งแรกสองสี่เจ็ดห้าเราไม่ถือเป็นรัฐประหารแต่เราถือว่าเป็นการปฏิวัติเพราะเป็นการเปลี่ยนการเมืองการปกครองที่ล้าหลังไปสู่ก้าวหน้า และหลังจากสองครั้งนี้รัฐประหารในประเทศไทยล้าหลังทั้งสิ้นเพราะต้องการทำให้การเมืองการปกครองล้าหลังถอยหลังกลับไปสู่ยุคก่อน ฉะนั้นรัฐประหารสองห้าสี่เก้าที่แท้คืออะไร ที่แท้ก็คือ รัฐประหารครั้งนี้ ต้องการที่จะกำจัด และต้องการอำนาจคืนมาจากพรรคการเมืองของทุน ที่เป็นทุนใหม่ ที่ไม่ เกี่ยวข้อง กับทุนของอำมาตย์ซึ่งก็ได้แก่ ท่านทักษิณชินวัตรนั่นเองคือต้องการกำจัดท่านทักษิณชินวัตรนั่นเอง แต่ว่าการที่เขาทำเช่นนั้น เวลาคิดเนี่ยเขาคิดว่าเขาต่อต้านนายทุน แต่ไปไปมามาสู้ไปสู้มา กลายเป็นว่าเขาต้องมาต่อสู้กับประชาชนเพราะเบื้องหลังคุณทักษิณชินวัตรคือประชาชนและคนเสื้อแดงเต็มทั้งประเทศเลยค่ะ ฉะนั้น รัฐประหารที่ทำเพื่อต่อต้านนายทุน ซึ่งเป็นนายทุนใหม่ ที่ไม่ใช่ทุนของอำมาตย์เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่ง จึงกลายเป็นว่า กลายเป็นว่า คณะผู้ทำและผลพวงของการทำรัฐประหาร เพื่อที่จะทำให้ระบอบอำมาตย์กลับมาพูดง่ายๆว่านี่เป็นการแย่งอำนาจ ในการเมืองการปกครองกลับคืนมาจากนายทุนใหม่ซึ่งได้แก่ทักษิณชินวัตรนี่เอง แต่มันไม่ได้เป็นเช่นดังที่เขาคิด เพราะว่า วิธีทำที่เขาทำกับท่านทักษิณ เป็นการทำแบบจารีตนิยม ก็คือ ฟันคอริบเรือน ประหารเจ็ดชั่วโคตรนี่เป็นวิธีคิดแบบจารีตนิยม แต่เวลามาจัดการกับประชาชน เขาคิดแบบ จักรวรรดินิยมหรือต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ เขาไปคิดเอาว่าคนเสื้อแดงทั้งหลายเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งหมด ที่คิดเนี่ยไม่ใช่คิดว่าเป็นจริงนะ แต่ว่าเวลาปราบเสื้อแดงเนี่ย เป็นการปราบแบบเดียวกับการปราบในยุคสงครามเย็นก็คือสงสัยยิงมันไว้ก่อนเลยค่ะ ดังนั้น ธรรมชาติของการต่อสู้มันจึง ค่อยๆปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน แต่ว่า สิ่งที่พิสูจน์ก็คือว่า ขณะนี้ คู่ต่อสู้ตัวจริงของระบอบอำมาตย์ ไม่ใช่ท่านทักษิณชินวัตรแล้วโปรดรู้ไว้ด้วย ท่านกำลังสู้กับประชาชนไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศค่ะ เพราะฉะนั้น สถานการณ์ปัจจุบัน จึงเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่า รัฐประหารขณะนี้ มันหยุดไปแล้วและประเทศปกติไปแล้วหรืออย่างไร ใช่หรือไม่ใช่ว่าประเทศปกติ ไม่ใช่ นี่ยังเป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่อง และยังมีผลพวงรัฐประหารเต็มประเทศเพราะฉะนั้นหกปีของการทำรัฐประหาร กลุ่มเครือข่ายผู้ก่อการยังครองเมืองเต็มพื้นที่เลยค่ะ เขาสร้างนิยาย ว่าทำไมเขาต้องทำเช่นนี้เพราะเขาเป็นผู้มีจริยธรรม มีคุณธรรม เป็นประดุจเทพ แล้วพวกคนเสื้อแดง รวมทั้งท่านทักษิณชินวัตร เป็นพวกคนเลว ท่านทักษิณก็เป็นนายทุนสามาน ส่วนพวกเราก็เป็นบริวารที่โง่เง่าเต่าตน เปรียบประหนึ่งเทพกับอสูร แต่ขอโทษ ประเทศนี้ถ้าท่านว่าเราเป็นอสูรอสูรก็เต็มประเทศเชิญเทพไปอยู่ที่อื่นดีกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขาอ้างเป็นความชอบธรรมก็คือเขาเป็นคนดีมีคุณธรรมและพวกเราประชาชนเป็นพวกคนโง่เง่าคนถูกจูงจมูกเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนดีจึงสมควรเป็นผู้ปกครองตกลงไหมพี่น้อง ไม่ตกลงค่ะเสียใจด้วย ความดีความเลวใครเป็นคนบอกคุณบอกของคุณเองว่าคุณเป็นคนดี ขอโทษ คนดี ในความหมายของเราต้องเป็นคนดีของประชาชนเท่านั้น คนดีของอำมาตย์อย่ามาพูดให้เหม็นน้ำลาย เพราะฉะนั้น คุณธรรม จริยธรรม มันมีความหมายว่าเป็นของใคร เพราะฉะนั้นสำหรับคนเสื้อแดงเราไม่จำเป็นต้องพูดว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดี เราพูดไม่พูดเรื่องจริยธรรมแต่เราจะพูดว่า ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนเราไม่ต้องพูดเรื่องจริยธรรมคุณธรรมก็ได้ คุณเป็นคนดี ขอโทษ แต่ว่าไม่ได้ทำให้เกิดความยุติธรรมและความเป็นธรรมในประเทศเลย มันคนดีประเภทไหนกันแน่ ดังนั้นขณะนี้เราต้องทำความเข้าใจว่า สถานการณ์รัฐประหารหกปี ถามว่ามันจบสิ้นแล้วยัง มันจะจบได้อย่างไร รัฐธรรมนูญของมันรัฐธรรมนูญฉบับเฮงซวยก็ยังอยู่ใช่ไหมพี่น้อง ฉบับที่กดหัวประชาชนก็ยังอยู่ แล้วมันไม่ยอมให้แก้ ทั้งทั้งที่มันเป็นรัฐธรรมนูญที่เอาปืนกดหัวประชาชนถีบแล้วบอกว่าพวกมึงต้องรับรัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบ เราก็บางคนก็บอกรับรับมันไปเถอะเดี๋ยวเลือกตั้งเราก็ชนะเอง แต่ปรากฏว่าเรายังมีขวากหนามใหญ่รออยู่ข้างหน้า เหตุผลเพราะอะไร การลงทุนทำรัฐประหารของเขาครั้งนี้เขาต้องลงทุนมาก ดังนั้นเขาจึงต้องปกปักรักษาเอารัฐธรรมนูญใส่เซฟไขกุญแจแล้วเอากุญแจไปซ่อนซะด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เราต้องมีปฏิฐานด้วยกันณที่นี้ว่า รัฐประหารโดยรถถัง มันอาจจะหยุดไปแล้วมันไม่ได้หยุดโดยลุงนวมทอง มันไม่ได้หยุดโดยลุงนวมทองเพราะว่าแท็กซี่ของลุงนวมทองเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านรัฐประหาร แต่ว่า รถถังออกไป แต่ว่ามีอย่างอื่นเข้ามาควบคุมผลพวงรัฐประหารอันได้แก่การใช้กฎหมายและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมากมาย นี่คือมรดกบาป สิ่งที่คณะรัฐประหาร ต้องการที่จะ เก็บเอาไว้ก็คือ ไม่คืนอำนาจให้ประชาชนเพราะรัฐธรรมนูญชุดนี้ต้องการสกัดนักการเมืองที่มาจากทุนกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่พวกของตัวเอง ดังนั้นพรรคการเมืองของกลุ่มอื่นจึงต้องถูกยุบหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งทุกพรรคยกเว้นพรรคเดียวที่เป็นพรรคของอำมาตย์คือพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ก็ไม่ยุบเฉยๆนั่นแหละใครจะทำไม ก็หน้าด้านไม่ส่งเรื่องให้ทันเวลาและไม่ยุบเฉยๆใครจะทำไม นั่นคืออดีตขอโทษไม่ใช่ปัจจุบันเพราะว่าคนเสื้อแดง ต่อไปนี้ ไม่มีทางที่คุณจะกดหัวประชาชนแบบในอดีตอีกต่อไปใช่ไหมพี่น้อง รัฐธรรมนูญก็หวงเอาไว้ ไม่ให้แก้ไข และนักการเมืองที่เลือกตั้งเข้ามาก็มีแต่องค์กรเช่นองค์กรผู้ตรวจการไม่รู้ตรวจการอะไรวันๆก็คอยจับผิดของนักการเมืองซีกที่ไม่ใช่ระบอบอำมาตย์ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีไปจนถึงสสทุกคนเลย เพราะฉะนั้น เขาทำอย่างนี้แล้วยังอวดตัวเองว่าเป็นเทพเป็นเทวดา อวดตัวเองได้อย่างไรทำแต่ละเรื่องเนี่ยเลวทรามต่ำช้าทั้งสิ้นเลย รัฐธรรมนูญยังอยู่ กฎหมายที่ไม่ถูกต้องต่างๆยังอยู่เต็มไปหมด รวมทั้งองค์กรต่างๆและวุฒิสมาชิกที่ไม่รู้สึกอับอายขายหน้าและองค์กรอิสระต่างๆที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งใช้เงินเดือนกินเงินเดือนแสนแสนบาท มีรถมีคนขับแล้วตัวเองไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้วยังพยายามที่จะจัดการปราบปรามประชาชนเทวดาแบบไหนถึงหน้าด้านแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ดำรงอยู่ แล้วเราจะบอกว่ารัฐประหารเนี่ยหมดไปได้อย่างไร เขายังเอาคนของเราอยู่ในคุก ป่านนี้เจ๋งไม่รู้ได้ดูทีวีอยู่หรือเปล่า ถ้าดูอยู่ก็บอกด้วยว่าพี่น้องที่นั่งอยู่คิดถึงเจ๋งด้วยค่ะ เรายังเขายังพยายามที่เอาเราเข้าคุกตลอดเวลา เอกสารที่เขียนเอาไว้ผู้ก่อการร้าย ท่านทักษิณชินวัตรกลายเป็นผู้ก่อการร้ายเบอร์หนึ่งแล้วตามด้วย ท่านวีระมุสิกพงศ์จตุพรพรหมพันธ์ณัฐวุฒิใสเกลือหมอเหวงเป็นลำดับค่ะ จนกระทั่งคนที่เสียชีวิตแล้วอย่างเสแดงก็เป็นผู้ก่อการร้ายในบัญชีด้วย สามสิบเก้าคน หมายความว่ากลุ่มอำมาตย์กะว่าจะเอาพวกนี้ไปขังคุกไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยแต่คาดผิดตรงที่ว่าเลือกตั้งทุกครั้งพรรคของนายทุนที่เขาเกลียดแสนเกลียดก็มาชนะทุกครั้งเลย นี่เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเขา ดังนั้นสถานการณ์ปัจจุบันพี่น้องต้องเข้าใจว่ายังเป็นสถานการณ์ความต่อเนื่องของรัฐประหารแต่กลไกในการทำและควบคุมไม่ใช่รถถัง ปืนใช้เป็นบางครั้ง แต่ใช้กระบวนการของกลุ่มบุคคลและการใช้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมและองค์กรต่างๆรวมทั้งสื่อนักวิชาการและนักธุรกิจสายอำมาตย์ทั้งหมดเขายังดำรงอยู่ เราไม่ได้ต้องการที่จะไปเข็นฆ่าหรือไล่เขา เราต้องการทวงคืนอำนาจประชาชนย้อนกลับมาก่อนทำรัฐประหารก็เท่านั้นเองใช่ไหมพี่น้อง แต่กลายเป็นว่าเขาเข็นฆ่าประชาชนเพราะวิธีคิดของเขาถ้ากับท่านทักษิณก็คือฟันคอริบเรือนประหารเจ็ดชั่ว แต่ว่าพรรคเพื่อไทยให้โอกาสคุณ ประชาชนให้โอกาสคุณมาบัดนี้คอปกลับมาบอกว่าสาเหตุของปัญหาในประเทศทั้งปวงมาจากท่านทักษิณชินวัตรคนเดียวให้เสียสละไม่ให้กลับมาประเทศไทยนี่คือคอปค่ะ ช่วงที่รัฐบาลต่ออายุคอปอาจารย์ธิดายังงงเลย ไปต่อให้ทำไม แน่นอนเขาก็มีสิ่งดีอยู่บ้างจำนวนหนึ่ง ในหลักการของการที่ไม่ตีตรวนนักโทษและต้องการให้ได้รับการประกันตัวแต่มันไม่เพียงพอเพราะเมื่อผ่านเวลาไป คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอยู่ด้วยกันก็แล้วกันก็คือต้องมีการจุดประทัดขับไล่กันหรืออย่างไร เพราะฉะนั้นพี่น้องนี่ยังเป็นสถานการณ์รัฐประหาร แต่มันเป็นรัฐประหาร ที่ใช้กลไกอย่างอื่นไม่ได้ใช้กองทัพอย่างเดียว และนี่คือการใช้งานของระบอบอำมาตย์อย่างเต็มกำลังทุกระบบเพราะว่า ตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมา การต่อสู้ของระบอบล้าหลังกับสิ่งที่ก้าวหน้านั้น คัดสอบครั้งใหญ่ก็คือครั้งนี้ก็คือระดมสรรพกำลังมาต่อสู้กับ คุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย นี่เป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของระบอบอำมาตย์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และไม่มีทางที่จะชนะ นั่นก็คือ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงยิ่งกว่าระบอบอำมาตย์ก็คือประชาชนไทยเท่านั้นเองพี่น้อง พี่น้อง เรารู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์รัฐประหาร เรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ล่อแหลม เราต้องการให้รัฐบาลนี้อยู่ได้นานๆแต่ว่าการที่รัฐบาลอยู่ได้นานแล้วแลกกับการที่ประชาชนยอมจำนนไม่ต่อสู้มันเป็นไปได้หรือเปล่าพี่น้อง มันเป็นไปไม่ได้นี่รู้หัวใจ เราก็ต่อสู้ไป ท่านก็เป็นรัฐบาลของท่านไปใช่ไหมพี่น้อง ท่านก็ทำงานให้เต็มที่ให้ดีที่สุดขยันที่สุดไม่ต้องเอาเป็นแบบพรรคที่ดีแต่พูด ทำงานดีดีแต่ทำงานไม่ต้องพูด และนี่คือจุดเด่นทำงานไปแต่ว่าจะให้ประชาชนไทยหยุดการต่อสู้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นก็คือทำให้ประเทศไทยนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เราต้องการคนที่มาร่วมกับเรา อีกห้าล้านถึงสิบล้านคน เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องขยัน ต้องขยันในการสร้างมิตร อย่าทำมิตรให้กลายเป็นศัตรู ศรทุกดอกที่ปักไปอกต้องเป็นอกของศัตรูไม่ใช่อกของเพื่อนด้วยกัน ขอให้จำไว้เลยว่า ในการต่อสู้ของประชาชนนั้น เราต้องการเพื่อนเราต้องการมิตรต่อมิตรต่อเพื่อนนั้นเราต้องใช้ท่าทีที่รักษาโรคเพื่อช่วยคน แต่ว่าศรทุกดอกต้องตรงไปปักอกกับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาชนเท่านั้น เราต้องเข้าใจเพื่อนซึ่งกันและกันว่ามีความคิดแตกต่างกันได้ ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน แต่ว่าเส้นทางใหญ่ไปสู่ประชาธิปไตยด้วยกัน ดังนั้นในสถานการณ์นี้จึงขอเรียกร้องพี่น้องว่า ต้องขยายความรัก ต้องขยายความเข้าใจ เรามีคนที่อยู่หัวใจกับเราเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านคน แต่ประชาชนสิทธิ์ออกเสียงประมาณสี่สิบแปดล้านคน เราจำเป็นต้องการคน เพิ่มเข้ามาในส่วนของเราห้าถึงสิบล้านคนต้องทำให้ได้ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราอย่าปัดเพื่อนเราจากสิบห้าล้านให้เหลือห้าล้านคน เพราะเราคิดว่าเพื่อนเราไม่ดีเท่าเราไม่เก่งเท่าเรา เพื่อนต้องทำตามเราสิ แต่ขอโทษ ประเทศนี้ เราต้องการพลังแห่งความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ และดังที่ได้บอกแล้วว่า ศรทุกดอก ต้องปักไปที่อก ของระบอบอำมาตย์ เราจะไม่พูดถึงบุคคล เราจะพูดถึงระบบและระบอบ แต่เราไม่ได้ต้องการที่จะ ทำให้เกิดความเลวร้ายในประเทศนี้เพราะประเทศนี้ถูกระบอบอำมาตย์ย่ำยีและทำให้ล้าหลังมามากพอแล้วเพราะเราฉลาดกว่าระบอบอำมาตย์ เราจะใช้สันติวิธี ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ได้ เพราะสันติวิธีมีโอกาสชนะมากกว่าวิธีอื่นนับสิบสิบเท่านี่พิสูจน์แล้วทั่วโลกค่ะ เราจะไม่ยอมสูญเสียชัยชนะที่มีอยู่แต่เราจะเดินหน้าต่อไป และพี่น้องทั้งหลายขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าศรทุกดอกต้องปักอกฝั่งที่เป็นปฏิปักษ์ประชาชนอย่าเอาศรมายิงและมาทิ่มกันเองขอได้ไหมพี่น้อง เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าอาจจะมีท่านอื่นที่ หลายคนมากมายเพราะว่าถ้าอาจารย์ธิดาพูดก็พูดได้ทั้งคืนเหมือนกัน ก็ ไปติดตามในรายการอื่นเพราะนั้นคืนนี้ โดยสรุปก็คือว่าต้องการให้พี่น้องเข้าใจว่ารัฐประหารในประเทศไทยที่แล้วมาเป็นครั้งที่ยี่สิบ และรัฐประหารที่ คิดว่าก้าวหน้ามีอยู่เพียงสองครั้งซึ่งเป็นการทำให้ประเทศเปลี่ยนแปลงนอกนั้นรัฐประหารคือการทำให้ประเทศถอยหลังมาตั้งแต่สองสี่เก้าศูนย์จนถึงปัจจุบัน และสาเหตุของการที่เขาต้องทำอำนาจรัฐประหารเพราะเขาต้องการแย่งชิงอำนาจการปกครองมาจากท่านทักษิณชินวัตรและประชาชนไทยนี่คือเหตุผล และคู่ขัดแย้งที่แท้จริงขณะนี้ได้เปลี่ยนจากท่านทักษิณชินวัตรกับระบอบอำมาตย์มาเป็นประชาชนไทยทั้งประเทศกับระบอบอำมาตย์ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นประชาชนไทยต้องสามัคคีกันพุ่งศรทุกดอกไปยังกลุ่มคนล้าหลังที่มันจะทำให้ประเทศนี้ยิ่งฉิบหายมากขึ้นทุกวันทุกวัน ขอให้สามัคคีกันต่อสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะที่แท้จริงในเร็ววันอดทนไว้เหมือนพี่น้องที่อดทนต่อสายฝนในคืนนี้ขอได้รับการคารวะจากหัวใจของอาจารย์ธิดาด้วยสวัสดีค่ะ